บาทใหม่เป็นนักเขียนด้วยไง
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงหันมาเป็นนักเขียนได้
ก็จริง ๆ มีเรื่องราวผ่านมาในชีวิตเยอะ เร็วด้วย โหดด้วย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาเป็นประสบการณ์ตัวเอง
เออ
แล้วก็แชร์ให้กับคนอื่น อย่างวามาจากเด็กผู้หญิงที่ไม่มีอะไรเลย ได้เงินไปโรงเรียน ห้าสิบ บาท พอจบม.ปลายมาก็เคยสอนว่ายน้ำ ได้วันละแบบ สองร้อย อย่างเงี้ย แล้วทำไมวันนี้วาถึงมีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีอาชีพที่ดี อาชีพที่รัก แล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน อะไรเงี้ยก็อยากจะแชร์
ค่ะพอ พอบอกชื่อหนังสือได้หรือยัง
ค่ะ ผู้หญิงอย่าหยุดรวยค่ะ
เอ
อา
อันนี้เป็นครั้งแรกในการเขียนหนังสือ
อ
ใช่ เป็นครั้งแรกค่ะ ก็จริง ๆ แล้วอะ หนังสือ How to มีเยอะ คือหนังสือที่ เอ่อ บอกวิธีว่าทำยังไงให้คุณประสบความสำเร็จ แต่อันเนี้ยมันก็จะเจาะจงเป็นผู้หญิง ว่าผู้หญิงในโลกเนี้ยที่เขาประสบความสำเร็จเขาคิดกันยังไง เขามีมุมมองในการใช้ชีวิตยังไง ทำไมเขาถึงสำเร็จ อะไรเงี้ย
อันนี้คือในในหนังสือของเราคือเป็นเรื่องราวของเราเหมือนกันหรือว่าไง
เป็นเรื่องราว เป็นมุมมองของวาที่แบบมีเรื่องราวของแต่ละคน เช่นแบบผู้หญิงที่ success ก็มีแบบ Margaret Thatcher ตอนเด็กๆเนี่ยเป็นลูกคนขายของชำ โตขึ้นมากลายเป็นนายกหญิงได้ยังไง
อืม
แล้วก็วาก็เอามา มาใส่มุมมองของตัวเองว่าเนี่ยเห็นไหมเขาตอนเด็กๆเขาเป็นอย่างนี้ โตขึ้นมาเขายังสำเร็จได้เลย เพราะฉะนั้นเราทุกคนผู้หญิงทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบ เฮ้ยเราต้องมีแฟนรวยหรืออะไรก็แล้วแต่เรา เรามีคุณค่าในตัวเราเองได้เลย
ยากไหมคะการเขียน
วาวาเริ่มเขียนตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
เอ่อ เริ่มเขียนตั้งแต่จริงๆเขียนมาเรื่อยๆค่ะ คือแบบเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ค่อยๆใส่รวมกัน แล้วก็โชคดีที่ได้มาเจอสำนักพิมพ์ปราณนะคะ สำนักพิมพ์บอลลูนเนี่ยเขาก็เห็นว่าว่ามีแนวคิดดีๆ ก็เอามารวมกันช่วยๆแบบเกลาคำให้อะไรเงี้ย
คาดหวังไว้เป็นยังไงบ้างคะเล่มนี้
ก็สิ่งที่ว่าทำทุกอย่างธุรกิจตอนนี้ว่าทำหลายอย่าง สิ่งที่ทำให้วาทำคือวาอยากจะให้ วาไม่ได้รู้สึกว่าฉันทำธุรกิจฉันต้องรวยนะ ฉันต้องได้นะ แต่อยากจะให้อะไรกับคนที่แบบเอาเรามีประสบการณ์ เราผ่านสิ่งไม่ดีมา เราก้าวผ่านมาได้ยังไง วันนี้คุณเจอสิ่งไม่ดี เราก็อยากจะแชร์ว่าเฮ้ยคุณผ่านมันไปได้ พอคุณผ่านมันไปได้นะ แล้วมันชีวิตมันดีอะไร
ยากไหมคะงานเขียน
จริงๆก็ไม่ยากนะ เพราะว่ามัน มันเป็นสิ่งที่เราชอบไง เราชอบแบบเออ มีอะไรเข้ามาเราก็มามองว่า เอ๊ะ อันนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เราจะแก้ปัญหายังไง อย่างเงี้ย เราก็เก็บเก็บไว้ แล้วก็ถึงวันหนึ่งเรามีคลังข้อมูลตรงนี้เราก็อยากแชร์อะไรอย่างเงี้ย
กว่าจะออกมาเป็นเล่มนี่คือแก้ไขกี่ครั้งหรือเยอะขนาดไหน
โอ้โหจริงๆจะออกตั้งแต่เดือน เดือนนี้ค่ะ ให้จริงๆอยากออกให้ทันเดือน
ค่ะ
เอ่อ งานหนังสือนี้ แต่ว่าไม่ทัน ก็แบบอยากให้เล่มแรกก็อยากให้ออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ย
จะได้ดูกันเมื่อไหร่อะคะ
พฤษภานี้ค่ะ
เออเห็นเราก็ถ่ายละครด้วย แบบ แบบมีเวลาเขียนหนังสืออะไร
โอ้โห ทำหลายอย่างมาก ถ่ายละครสองเรื่อง แต่ว่าหนังสือเนี่ยมันเป็นแบบก่อนนอนเราก็ค่อยๆเขียนไว้อะไรเงี้ย วันนี้เราเจอข่าวหนักมา เราแบบโอ้ท้อมากเลย วันนี้เรารู้สึกดีขึ้นแล้ว เราผ่านวันนั้นมาได้ยังไง เราก็เขียนจดเอาไว้อะไรเงี้ย
ก็คือเรื่องราวที่เราเคยเจอเรื่องแย่ ๆ มันจะมีอยู่ในหนังสือนี้ด้วยเหรอ?
เออ มันเป็นเรื่องที่ใช้ผ่านความทุกข์มากกว่าค่ะ
เออ จะมีการออกมาแฉ หรือว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเอ่ย <chuckles>
ไม่มีค่ะ ไม่มี เพราะว่า positive ทั้งหมดเป็นหนังสือที่ให้ ให้สิ่งดีๆ ไม่มีอะไรที่เป็นลบเลย
ค่ะ วาวาคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เต้ยจะซ้อมรับปริญญาแล้ว เราจะไปร่วมงานด้วยไหมเอ่ย?
ก็ถ้าตอนเช้าไปทันก็จะไปค่ะ
เอ มมีซื้อของขวัญอะไรไว้หรือยังคะ
ยังไม่ได้ซื้อเลยค่ะ เดี๋ยวต้องเอาสมุดโน้ตตัวเองไปให้
เออเต้ยเขามีชวนไหมว่าแบบเออมานะอะไรอย่างงี้
ชวนค่ะ เขาก็ชวนทุกคนบอกว่า เออ ใครว่างก็ไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมทีมบางระจันนี่คือจะไปกันหมดเลยไหมหรือไง
เอ่อ ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ ไม่ ไม่ได้ดูใน LINE กลุ่ม น่าจะไปกัน
แต่เรา confirm ว่าไปแน่นอนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะแล้วหวานใจของเราจะไปร่วมด้วยไหมหรือว่าเราไปคนเดียว
ไม่ค่ะไปคนเดียวค่ะ
อ๋อจะกลัวเขาหึงหรือเปล่าอะคะ
ไม่ค่ะ ก็แบบมีระยะพอสมควร คือเรามีพื้นที่ของเรา มีโลกของเรา มีงานของเรา อะไรอย่างเงี้ย
หลังๆเราสนิทกับเต้ยแฟนเราว่าไงบ้าง
ก็ไม่ว่าไงนะคะ เราก็สนิทกันมานานแล้ว สนิทกับเต้ยนานแล้วค่ะ ก่อนละครออกก็สนิทกันมาเป็นปีแล้ว อะไรเงี้ย
ขนาดบางระจันจบไปแล้วรูปที่แบบว่ากระแสจิ้นก็ยังอยู่เวลาเราลงในไอ่จี
ใช วาเองก็ยังคิดถึงอะ วา วากลับไปดูย้อนหลังวาก็ใจหายอะ มันเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นมากกว่าละคร เราผูกพันกันจริง ๆ อะ แล้วมันไม่มี ไม่มีอะไรที่เป็นการสร้างภาพหรืออะไรเลย มัน มันจริงทั้งหมด แล้วมันมีความสุข
แล้วพรุ่งนี้ไปร่วมงานตอนเช้าแล้วแล้วตอนเย็นจะแบบไปกินข้าวกับครอบครัวเต้ยอะไร
อ๋อตอนเย็นมีไปงานกาชาดค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
แล้ววันจริงอะคะเราจะไปอีกไหม
วันจริงเดือนหน้าก็ถ้าว่างก็ไปค่ะ ถ้าว่างก็ไป
เขาชวนไปทุกวันที่มีซ้อมไหมหรือว่ายังไง
ก็เขาก็บอกว่าถ้าใครว่างก็ไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบระบุว่าแบบต้องไปวันไหน อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขอถามหน่อยได้ไหมมันมีกระแสข่าวว่าเหมือนอุ๊บแบบว่าไม่ถูกกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ใครเหรอคะ?
พี่อุ๊บวิริยะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ไม่เคยเจอ ไม่เคยคุยกันนะคะ แต่ว่าใครไม่ถูกกับเราก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรา เราถูกกับทุกคน อืม
แต่เราก็ยังรู้สึกดีกับพี่อุ๊บไหมหรือว่าเคยเจอเคยร่วมงานไหม
เราเรารู้สึกดีค่ะ รู้สึกดีรู้สึกดี
แล้วถ้าเจอ
ไม่หวั่นแม้ว่าพี่อุ๊บเขาจะแบบมีว่าเรายังแขวะเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เรา เราแก้ใครไม่ได้ เราแก้ตัวเองได้อย่างเดียว เราทุกข์กับคำพูดเขาได้ แล้วเราก็มีความสุขกับคำพูดเขาได้ เขาพูดอะไร โอเค มีคนสนใจเราด้วยก็โอเค
ถ้าเจอจะมีการพูดคุยอะไรกันไหมคะ
ก็สวัสดีปกติอะค่ะ ไม่มีเหตุผลที่จะแบบไม่ดีต่อกัน อะไรเงี้ย
เคยมีปัญหาอะไรกับใครลึกๆไหมอะไรอย่างงี้มาก่อน
ไม่มีนะคะ ไม่มี ส่วนตัวไม่มี แต่ว่าถ้าใครจะมีก็เป็น
แล้วแต่มุม
แต่ความคิดต่าง ใช่ ห้ามความคิดใครไม่ได้ ห้ามความคิดตัวเองได้อย่างเดียว
แล้วถ้าอนาคตต้องได้เจอได้ร่วมงานกันโอเคไหมคะ
ร่วมงานเนี่ยคงไม่น่าจะได้ร่วม เพราะว่ามันเป็นเรื่องของทางเราว่าเราจะไปทำ รับงานที่เขารับมาไหม อะไรอย่างเงี้ย คงไม่ได้ร่วม
ตัวเรายังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ไหมคะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าจะได้เจอหน้าคุณพี่เขา
ไม่ค่ะ สบายใจดี เพราะว่า อือ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปไม่สบายใจ เสียเวลาเราไปทำอะไรที่มันดี ๆ ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอย้อนถึงเรื่องคู่จิ้นนิดนึงเพราะว่าแบบเราเกาะกระแสกระแสคู่จิ้นอยู่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นการเรียกอีเวนต์หรือเปล่า
ไม่นะคะ วา ไม่ค่อยรับอิเวนต์เลยค่ะ เพราะว่า วาทำธุรกิจเอง มันก็จะแบบไม่ค่อยมีเวลา อิเวนต์นี่ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยมีนับงานได้งานสองงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อาจจะเห็นเหมือนช่วงนี้ออกงานถี่เหมือนกัน
อะไรนะคะ
เห็นเริ่มเห็นออกงานเหมือนกันก็เลย
อ๋อก็ส่วนมากเป็นงานแบบงานของออฟฟิศ broadcast อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปแบบรับรางวัลไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่างานทั่วไปไม่มีรอทำอีเวนต์เองหมายถึงว่ารอทำอีเวนต์ product ตัวเองแล้วไปให้ product ตัวเองอะไรเงี้ย
ยืนยันว่าไม่ได้แบบว่าเกาะกระแสคู่จิ้นเรียกอีเวนต์
ไม่มีค่ะไม่มีเราทำทุกอย่างด้วยด้วยความรู้สึกจากจริงๆจากข้างในเราอยากลงรูปคู่ก็เพราะว่าเราอยากลงค่ะอืม
มีคู่กันติดต่อให้ไปออกงานด้วยกันอะไรอย่างงี้ไหมคะคู่กับเต้ยอะไรอย่างงี้
ก็ก็มีนะคะก็มีแต่ว่าอย่างที่ว่าบอกเนี่ยเดี๋ยวห้าเนี่ยวาก็ไปญี่ปุ่นกลับมาอีกทียี่สิบเอ็ดแล้วก็ถ่ายละครสองเรื่องมันก็จะแบบไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็มีขอขายของนิดนึงได้ไหมคะ <laughs> มี
เออได้
มีนมถั่วเหลืองพาสเจอไรส์นะคะขายที่โกเม่มาร์เก็ตก็คือ เอ็มคอเทีย เอ็มโพเรียมพารากอนแล้วก็เดอะมอลล์ทุกสาขานะคะเป็นนมถั่วเหลืองชื่อโซยังค่ะดื่มแล้วก็จะเด็กทุกวันดูเด็กทุกวันโรงงานวาก็แบบทำเองทั้งหมดยังไงก็อยากให้ไปชิมไปชมกันได้ค่ะ
อันนี้คือโรงงานเราทำอยู่ที่ไทยหรือว่าที่ญี่ปุ่น
ทำที่ไทยค่ะทำที่ไทยแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเอ่อเป็น skincare ค่ะเป็นมาสก์เป็น essence อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็เปิดตัวหรือยังคะ
ยังค่ะคาดว่าน่าจะเปิดพฤษภาเหมือนกันหมดเดี๋ยวรบกวนเชิญพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
เจ้าแม่ธุรกิจเนาะเออ
ก็จะได้ไม่ต้องไปเครียดกับอีเวนต์อื่นเราจัดของเราเองเลย
แล้วอย่างนี้จะมีเวลาให้วงการบันเทิงเหรอคะวาวา
ก็วงละครค่ะละครมีแน่นอนแต่ว่าแบบอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่แนววาเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าละครก็มีให้แน่นอนเพราะว่าเป็นสิ่งที่วารักที่สุดตอนแรกแบบช่วงที่เจอข่าววาก็เครียดมากใช่ไหมว่าแบบไม่อยากอยู่แล้วแบบเหนื่อยจังเลยท้อแบบทำไมต้องเป็นอย่างงี้ด้วยแต่แบบเรามาคิดดูว่าถ้าเราไม่ได้ถ่ายละครอ่ะชีวิตเราคงขาดไปเลยอะไรไปอย่างหนึ่งอ่ะแล้วมันคงไม่ใช่เราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เราอยู่ได้คือละครไม่ใช่ข่าวกระแสหรือความดังชื่อเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็แบบเอองั้นฉันต้องต้องอยู่ตรงนี้แหละอะไรเงี้ยค่ะ